คลิปนี้พี่อารีจะพามาเย็บสม๊อคปลายแขนแบบระบายทั้งหมดสองแบบ
นะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาเย็บปลายแขน ซึ่งปลายแขนพี่อารีจะเย็บสม็อกนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของริมหรือปลายแขนเสื้อเราจะพับเย็บริมเล็กนะคะ พี่อารีจะพับประมาณนิดนึงหนึ่งกระเบียดแล้วก็หนึ่งกระเบียดแบบนี้นะคะ พับริมเล็กๆ เย็บย้ำ ปลายแขนเสื้อนะคะ อันนี้เราพับเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมาพี่อารีจะมาเย็บสม็อกระบายนะคะ โดยใช้ยางยืดเส้นเล็กแบบนี้ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องกรอยางยืดใส่ในกระสวยแบบนี้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ยัดเข้าไป เหมือนใส่ได้เลยนะคะ เหมือนใส่ได้เลย ทีนี้เมื่อมีการใส่ยางยืดแบบนี้ด้านล่าง ยางยืดด้านล่างเส้นของเขาจะใหญ่ มันก็เลยผ่านกะโหลกโดยที่มันแน่น เพราะฉะนั้นด้านบนตรงนี้เราจะต้องปรับให้ตัวตัวด้ายมันแน่นเหมือนเหมือนกันกับด้านล่างนะคะแค่นี้เราก็ ดึงยางยืดขึ้นมา เดี๋ยวเราจะมาเย็บนะคะ เราจะเย็บจากด้านนอกนะ เราจะเย็บจากด้านนอกแบบนี้ ยางยืดจะได้อยู่ด้านใน ฝีเข็มที่ใช้จะอยู่ที่ประมาณเบอร์ห้าหรือเบอร์สี่นะ เว้นจากริมตามต้องการ โดยทั่วไปพี่อารีก็จะใช้ประมาณ ประมาณหนึ่งนิ้วหนึ่งกระเบียดโดยประมาณนะทุกคน หรือประมาณหนึ่งนิ้วก็ได้แล้วแต่เรา เสร็จแล้วเราก็เย็บย้ำ แล้วก็ไล่นะคะ ระวังเหยียบโดนข้างล่าง เหมือนเราเย็บทั่วๆไปเลย แบบนี้ พอมาถึงจุดเริ่มต้น เย็บย้ำนิดนึง เย็บย้ำนิดนึง ปักเข็มลง แล้วก็ มาแล้วก็เดินขึ้นมา อันนี้คือเส้นขึ้นมาหาช่วงลำตัวอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็เย็บขึ้นมาประมาณ สองสาม ฝีเข็ม แล้วเราก็ค่อยเดินเส้นเหมือนเดิมนะคะ เรา มองด้วยสายตาก็ได้ระหว่างแต่ละแถว สังเกตดูตรงนี้นะคะ ถ้าเราจับรูดๆนะคะ รู้สึกว่ามันเหมือนสะกิดสะกิดมือเรานิดนึง เราต้องปรับตัวนี้ให้แน่นกว่าเดิมนิดนึง นะคะ มันคือแบบด้านบนยังหลวมอยู่ ถึงจุดเริ่มต้นเย็บย้ำนิดนึง แล้วก็เดินขึ้นบน มันก็จะได้แบบเส้นยางยืดที่ต่อเนื่องกันสามเส้นแบบนี้ สามเส้นสี่เส้นห้าเส้นแล้วแต่เรา อันนี้มันก็จะพันๆกันนิดนึงอ่าหมุนหมุนตาม
วิธีเย็บปลายแขนแบบที่สอง เราจะใช้ยางยืดเส้นเล็ก เย็บรอบปลายแขนโดยให้ห่างจากริมประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งหรือตามต้องการ เย็บย้ำ เสร็จแล้วเวลาเราเย็บเราต้องดึงยางยืดให้ตึงๆ แล้วก็เย็บรอบปลายแขน เราจะมองด้วยสายตาเอานะคะ ยางยืดเราจะต้องดึงไปพร้อมๆกับการเย็บ
ไป
พอมาถึงจุดเริ่มต้นให้เราเย็บทับยางยืดนะคะ แล้วก็เย็บย้ำ
เสร็จแล้วก็มาเหยียบทับกับจุดเริ่มต้นของเรา แล้วเราก็เย็บย้ำนิดนึง แล้วเราก็ตัดออกก่อนนะคะ ตัดออกก่อน เย็บแถวต่อมา อันนี้มันก็จะพันๆกันนิดนึง เราก็จะมาเย็บขึ้นมาอีกนะคะ ซึ่งห่างจากเส้นเดิมพี่อารีจะให้เขาห่างอยู่ที่ครึ่งนิ้ว โดยประมาณ เราจะมองด้วยสายตาเราจะไม่มานั่งวัดนะคะอ่ะทีนี้เราก็เย็บยับเออเย็บย้ำไม่ใช่เย็บยับเย็บย้ำ แล้วก็ดึงผ้าเหมือนเดิมนะคะ ดึงผ้าเหมือนเดิมแบบนี้ ดึงผ้าช่วยบ้าง อันนี้ให้ห่างอยู่ที่ประมาณครึ่งนิ้ว พอมาถึงจุดเริ่มต้นเหมือนเดิมเย็บย้ำนิดนึง ให้ยางยืดเขาทับกันก่อนนะคะ แล้วเราก็เย็บย้ำ ก็จะได้แบบนี้ช่วงตำแหน่งที่เราเย็บย้ำ ตอนนี้มันสองเส้นอยู่นะคะ อันนี้เราได้สองเส้นอยู่ จะทำสามเส้นเราก็เย็บเพิ่มไปอีก อ่า เดี๋ยวพี่อารีจะทำเป็นสามเส้นดีกว่า ยางยืดเหลือนิดนึง อ่า ทำเหมือนเดิมไปเลย เราจะเยอะเริ่มนะคะ เราจะเริ่มเย็บช่วงตะเข็บ ช่วงตะเข็บนะคะ เพราะว่าตะเข็บตัวนี้มันจะแอบอยู่ด้านในนะคะ แอบอยู่ด้านใน เวลาเราเย็บย้ำมันจะได้เนียนๆ